แจกสูตรเมนูเอสเย็นเชคกันครับทุกคน ให้สั่นทั้งคนขายทั้งคนซื้อเลยนะครับ
ให้
จนต้องอยากมาเช็คด้วยกันเลยครับผม บอกเลยนะครับว่าอร่อยนุ่มเข้มกว่าเอสเย็นธรรมดาแน่นอนครับ ใช้สูตรไหนไปดูกันเลย
ใส่ผงกาแฟของ NESCAFÉBarista กล่องนี้เลยครับ
บอกเลยนะครับว่ายอดขายจัดเต็มเลยครับผม อร่อยหอมเข้มถึงรสเอสเปรสโซ่เลยนะครับ สูตรวันนี้ใส่ลงไป 3 ช้อนชา ละลายกับน้ำร้อน 90 มิลลิลิตรครับผม ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวนะครับ เนสเล่สวีทไทม์คอฟฟี่เมทอย่างละ 1 ช้อนโต๊ะครับ ผสมให้เข้ากันดีเลย ใส่นมข้นจืดลงไป 1 ช้อนโต๊ะครับผมนำมาเทใส่แก้ว shake ของเนสกาแฟได้เลยครับผม จากนั้นใส่น้ำแข็งครึ่งแก้ว 16 ออนซ์นะครับลงไปเลย ปิดฝาแล้วก็ทำการ shake ได้เลยครับ ทุกคนดูนะครับหลัง shake เนี่ยจะมีโฟมนุ่มฟูเยอะมากๆเลยครับ เปิดออกมามีความหอมของกาแฟมากๆเลยครับทุกคน รวมถึงความเข้มข้นของรสเอสเปรสโซ่ด้วยนะครับ มันอร่อยขึ้นมากๆนะครับเมื่อเทียบกับเอสเย็นธรรมดานะครับผม บอกเลยครับว่าแก้วนี้คุ้มค่าแล้วก็ประหยัดต้นทุนมากๆเลยครับทุกคน เพียงชงตามสูตรนะครับก็จะได้เอสเย็นที่มีความหอมเข้มถึงรสเอสเปรสโซ่แน่นอนครับ ช่องทางจัดจำหน่ายก็ไปจัดได้ที่แมคโครได้เลย ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สูตรนี้ไปทำตามกันได้เลย